สวัสดีครับพี่น้องครับ เอ้า ยังไงวะ หมดอ่ะ แบตหมดหรือไง เออ แหมทำไม่ถูก อืม สวัสดีครับพี่น้อง คนไทยและคน ต่างประเทศเด้อ นี่เขาก็ทำงานเสร็จแล้วบาทนี่โอ้ยมืดฝนแล้วครับพี่น้องฝนที่ตก รีบอีกกลับบ้านกลับห้องกัน รถก็หัว ไปทำมาแล้วเปลี่ยนกระจกเปลี่ยนอะไรอย่างแล้วมันก็ยัง เหมือนเดิมอยู่นี่ไปไปซื้อซิลิโคนมาอัดฉีดอยู่ ซิลิโคน ซิลิโครนซิลิโครน ว่า ไปโลตัสบอกว่า ซื้อกระดูกหมูมาแกงอ่อม มืดมืดฝนเด้อ ฝนที่ตก โอ้ยก็เข้ากับหลายอยู่เดี๋ยวว่าพูดถึง นี่ก็เข้าอยู่ในตู้นี่สองอย่างสามอย่างคน ที่เข้าอัน กลางวันก็บ่ได้กิน จักโมงแล้วนี่เดียวดิ บ่ายเกือบ เกือบบ่ายสองแล้ว ตลาดมีอันนั้นมาขายแล้วบอก เข้า กับข้าวกับปลา ไม่ค่า ไม่ค่า มาแล้วบอกว่า ค่าขายข้าว ซื้อข้าวแล้วนะซื้อตลาด สวัสดีเด้อพี่น้อง เป็นไดล่ะน้ำท่วมประเทศไทยเฮา ทางภาคเหนือเป็นยังไงน้อบ่ได้อันนี้ ได้ดูแต่คลิปอันคลิปบ่ได้ถ่ายคลิป เป็นห่วงให้กำลังใจเด้อ เชียงรายแม่สายคนเหนือเหมือนกัน น้ำท่วมก็ ต้องรับมือรับมันให้สภาพให้ได้เด้อพี่น้อง สู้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  สู้สู้ค่ะ น่าสงสารเหมือนกันนั่นแหละตอนนี้น้ำท่วมใหญ่ได้หลายประเทศได้ ผม ผมบ่ได้บ่แม่นแต่ประเทศไทยเลยพี่น้อง หลายประเทศรอบข้างนี่ก็น้ำท่วมคือกัน ฝนตก ป่าไม้มันนั่นอันนี้เนาะนี่ก็อย่างนี้ ป่าไม้มันถูกทำลายไปหลาย ธรรมชาติลงโทษระบาดนี้ พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติ ประเทศใดประเทศใดก็ทำอัน อันนี้
ฟ้ามืดฝนก็จะตกมาอีกแล้ว
ตัด อ่า พืชผลผลก็สิตกมาอีกแล้วนี่ เพิ่นว่า
รถเครื่อง สองคันสามคันหน้าร้านนั้นยิ่งเยอะ
ยังไม่ได้แห้ง น้ำลดลงไปกับน้ำเพิ่มขึ้นมาอีกทีนะ พอลดลงไป นี่ท่วมรอบสองแล้วมั้ง ในสายดิ นี่ตอนในน้ำลดลงอ่ะในบ้านตึก มีแต่ขี้ดินขี้โคลนนั่นแหละ พอน้ำลด เสียหายหลายเดี๋ยวรถติดจมน้ำก็มี ก็ต้องสู้ๆเด้อพี่น้องเลย มันก็ต้องสู้เนาะ ทำยังไงได้ล่ะ เพราะว่า อันนี้ไป ประเทศเพื่อนบ้านเขาก็น้ำท่วมหนักคือกัน ยังบ่ค่อยมีอันทางการเขาช่วยเลยนะ
ดูรอยน้ำท่วมกันค่ะดูเป็นขี้โคลนหมดเลย
ล่างที่ล่างโลกอยู่หรือบ่ เหมือนกับบ้านข่าวว่า
อันนี้ลดลงไปแล้วนะคะ
เขาสิล้างโลก
นู่นตรงหน้าหลาดนู่นยังน้ำยังแรงอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยว
ที่ลดก็ลดไปที่บ่ลดก็เพิ่มขึ้นมานั่นแหล้ว
ตรงนู้นยังน้ำแรงอยู่
เป็นบางส่วนเนาะ
เมื่อวานนี้ท่วมหมดเลยนะคะ
พอมันลดลงไปก็ มันก็ยัง แบบว่า
ดูรอยขี้โคลนเต็มหมดเลย
ที่อยู่ทางสูงหน่อยที่เป็นเนินเป็นอย่างมันก็โอเคมันก็อะไรก่อน
จะได้รู้ เราว่ามันมันหนักขนาดไหนดู
น้ำลดลง บ้าง นี่ก็มืดฝนเลยพี่น้อง ว่าฝนสิตกอยู่เพราะว่าฝนสิตกอยู่นี่ เขาไปตลาดวันนั้น เขาก็ซื้อข้าวมาไว้ สักถุง เอาไอ้ดูยังไม่ได้กลับถึง โอ้
เคยกับไปช่วยเพื่อนน้ำท่วมกับนี่ตัวเก่ามาเจอน้ำท่วม พอแต่ไหลมาโลโลโล ตั้งแต่ตะวาวันนี้ลำไหลลงไปตั้งลุ่มก็จะเหลือนะ แถวบ้านฟาร์มแถว ตั้ง แม่ข้าวต้ม มันก็ดอกแม่ข้าวต้มต่อแล้วก็ตี ทางเชียงแสนที่จะไหลลงแม่น้ำโขงอ่ะ เส้นไหนที่เจอแม่น้ำโขงเนี่ยค่ะน้ำจะ
ดีแต่มัน ไอ้ที่เชียงราย
เออเออล้นไปหมดเลย
มันยังว่า
ล้นขอบ
ไหลลงไปน้ำโขงบ้างอะไรบ้าง
แม่น้ำไปไปท่วมบ้านเรือน
ถ้าไหลลงมาเข้าในประเทศไทยหมดโอ้โหตายเลยทีเดียว
ชาวบ้านหมด
คิดดูว่ามันจะขนาดไหน เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเช้า เขาไปแต่เช้า เขากฐินบอกว่า ครับ กฐินหน่อย อืมอืม
เอาละสิครับคุณผู้ชมก็เรียกว่ากลายเป็นข่าวโคตรดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบ
ไม่น้ำน้ำเขาว่าน้ำ <laughs> มีที่ที่จับที่กำ น้ำน้ำมาเยอะ ก็ท่วม อาจารย์ทั้งหลายแหละที่ว่าทำนายไว้ ที่ว่าจะ ทางนั้นจะจมทางนี้จะจมอ่ะ เป็นไปได้ไหมพี่น้องเอ้ยไป ภาคเหนือน้ำท่วมหนัก โอ้มัน เป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย เคย นี่มันเท่าไหร่วะครบรอบห้าสิบปีผม น้ำท่วมหนักขนาดนี้ โอ้ ครบรอบห้าสิบปี คนก็คนก็เกิดมาเยอะ แผ่นดินก็อยู่ที่เก่า ดินมันหนักก็เลยทรุด <laughs> คนมันอยู่เยอะ คนอยู่เยอะโอ้ย เชี่ย กูจะไปไหนวะ โอ้ยทางทางนู่น ไปซื้อซิลิโคนมาอัดอันนี้รถมา เอามา เอาผ้าคลุมเอา ผ้าคลุมเอา ผ้าก็ ผ้าคลุมก็ทำให้อะไรรั่วเหมือนกันนะรถ มีมืดคลึ้มมานะ เพราะ แต่ต้องตกแล้วล่ะตกจะหนักไหมแค่นั้นเอง คืนนี้ฝนจะตก เลิกงานแล้วไม่อยากไปไหนเลย เข้าเข้าบ้าน นอน เข้าบ้านนอน ร้อยยี่สิบเก้าบาท ทุเรียน โลละ โลละร้อยยี่สิบเก้า ไปกดอะไรนะ ตุงลุงตุงลุงก็ตุงลุงตุงลุงตุงลุง ผักที่บ้าน ในตู้เย็นคงเน่าไปแล้วกูว่า เน่า ซื้อมาก็ไม่กินก็ไม่ได้ค่อยกินได้หมด เน่าซะก่อน <laughs> ผักใส่ตู้เย็นยังเน่าเลยยังวะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันบททรนาเนี่ยมันนี่ โอ้ยไปตลาดไปซื้อก็ซื้อไอ้ไอ้นั่นถั่ว ถั่วเหลืองอะผม ถั่วเหลือง บ้านเราเรียกถั่วเหลือง เดี๋ยวไปบ้านไป ไปบ้านไปสั่งให้เขา สั่งให้เขาอันนี้กันหน่อย เฮ้ย ตำ อะไรทำถั่วเหลือง ปิ้งหมกหมกถั่วเหลือง ถั่วเน่า ทำถั่วเน่าอะไร เพื่อทำ ถั่วถั่วไปแช่ไปแช่น้ำให้มัน ให้มันพองให้มัน คืออะไรขึ้นมานะ ถั่ว แช่น้ำเสร็จแล้วก็ สักไปสักคืน แล้วทีนี้ก็เอามาตำ ตำให้มันละเอียด แล้วก็ปรุงเครื่อง ปรุงเครื่องปรุงอะไร แม่ค้ากำลังเตรียมของ เตรียมของอันนี้ เก็บเงินทำนี้ให้หน่อย ของกินก็เยอะ เยอะแต่ขายแพงพอขายแพงแล้วก็คนก็ไม่ ไม่ไม่ค่อยซื้อ พอคนไม่ค่อยซื้อมันขายไม่ออก สาวเอ้ยเป็นสาวสมัยใหม่ แต่งตัวจะไปไหนกันนะเธอเลยเลยพรุ่งนี้ต้องมาอีกวันหนึ่งแล้วก็ว่าเสาร์อาทิตย์ต้องหยุด นี้เข้าไป แต่มันไปก็ไปดูเฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังฟังข้างหลัง ไปฟังข้างหลัง ไปตัดไปตัดหญ้าฝั่งข้างหลังข้างหลัง บ้าน เราก็รู้ ว่ามันเป็นอย่างไร เสียงเข้าไหมทางนู้นไม่ต้องโอ้เข้าไม่ได้ ช่วยตรงเสียง รถเก๋งเข้าได้อยู่ เอาละครับถึงที่แล้วครับ จะได้สิบห้านาทีถึง ขา ขากลับ ถึงที่แล้วพี่น้องแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีเด้อครับเด้อ